เดี๋ยวเรามาเริ่มประเด็นแรกกันเลยแล้วกันนะครับความคืบหน้าฝรั่งเตะหมอสะเทือนเกาะภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มีการรื้อแล้วนะครับบันไดลุกที่สาธารณะของเดวิด ฝรั่งเตะหมอเดี๋ยวเราไปดูภาพนะก็เป็นภาพที่ บริเวณชายหาด
ค่ะ
จุดที่เกิดเรื่องที่เดวิดแกอ้างว่าแกไปลื่นล้มและนักแข้งไปใส่หลังหมอนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ก็
ทางเทศบาลเนี่ยให้เวลารื้อภายในสามสิบวัน ถ้าเกิดไม่รื้อเองเนี่ยเดี๋ยวจะมารื้อแล้วก็เรียกเก็บค่าเสียหายนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆสรุปว่า ทางรีสอร์ท ไม่ใช่ดิทางวิลล่าใช่ไหม
ค่ะ
ทางวิลล่าเนี่ยจัดการเรียบร้อย รื้อบันไดลุกที่สาธารณะ
อืม
เอารถมารื้อเลยนะอันนี้ก็ รื้อน่าจะรื้อหมดเลยนะทุกขั้นใช่ไหมตอนแรกเขาบอกว่ามีสี่ขั้น
รื้อหมดเลยค่ะทุกขั้น
ขั้นแรกเนี่ยอยู่ในวิลล่าขั้นที่สอง
ค่ะ
สาม สี่อยู่ในเขตสาธารณะอันนี้รื้อหมดเลย
รื้อหมดเลย ตัดปัญหา
รื้อหมดเรียบร้อย
ค่ะ
ตัดปัญหานะครับแต่ว่าปัญหาไม่จบหรอกเพราะว่าวันนี้ทางปปชเนี่ยลงพื้นที่ ไปตรวจเกี่ยวกับเรื่อง ลุกล้ำที่สาธารณะนะครับขณะที่มิสเตอร์เดวิดเนี่ยตอนนี้งานเข้าอย่างหนักเลยนะครับทางผู้การภาคแปด ส่งเรื่องไปที่ตม.ภูเก็ตขอให้เพิกถอนการอนุญาตให้มิสเตอร์เดวิด อยู่ที่ประเทศไทยหลังจากฝ่าฝืนกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับอันนี้เป็นในส่วนกฎหมายมาตราสิบสองวงเล็บเจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม หรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบหรือความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็จากการตรวจสอบมิสเตอร์เดวิดเนี่ยวีซ่าจะครบกำหนดอยู่ไทยวันที่สิบสามมีนาคมโหไม่น่าเชื่อนะ มันเกิดเรื่องขึ้นมาประดาประดังเข้ามานะครับโดนขุดนู่นนี่นั่นสุดท้ายวีซ่าจะหมด
ใช่ค่ะ
วันที่สิบสามมีนาตอนนี้หลายฝ่ายรวมถึงเพื่อนเดวิดด้วยเนี่ยต้องเอาเดวิดออกไปก่อนนะ
ต้องออกจากประเทศไปก่อนเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ฟันธงล่วงหน้าเลยว่าวีซ่าเดวิดเนี่ยเผลอๆโดนเพิกถอนเลยนะไม่ใช่ไม่ต่อนะเพิกถอนแล้วก็เอาเข้ากระบวนการห้องขังตม.แล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศนะครับแต่ว่าถึงแม้เดวิดจะไม่อยู่นี่เราพูดถึงเรื่องอนาคตเลยนะแต่ว่าในส่วนธุรกิจของเขานะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ในส่วนของปางช้างอันนี้ปางช้างก็ไม่น่าจะรอดทาง ผู้ว่าภูเก็ตสั่งขยายผลตรวจสอบ การจดทะเบียนมูลนิธิอนุรักษ์ช้างของเดวิด คือตาเดวิดเนี่ยเขาทำสองอย่างคู่ขนานกัน
ค่ะ
เปิดมูลนิธิด้วย เพื่อรับเงินบริจาค กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทำธุรกิจด้วยเกี่ยวกับปางช้างนะครับก็ในส่วนของปางช้างเดวิดเนี่ยเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เลี้ยงช้างทั้งหมด สิบสี่ เชือก ซื้อมาเองหนึ่งเชือก ที่เหลืออีกสิบสามเชือกเนี่ยเช่ามาหมดเลย พนักงานเกือบเจ็ดสิบคนแล้วก็ จดทะเบียนในรูปแบบบริษัทมีการเก็บค่าเข้าเด็ก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหัว ผู้ใหญ่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับปศุสัตว์จังหวัดตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบพวก ตั๋วรูปพรรณอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของ ปางช้างเดวิดหน่อยนะอุ้ม
ใช่ค่ะ ก็ พบว่าธุรกิจปางช้างของนายเดวิดนะคะ ได้จดทะเบียนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เป็นตัวแทนธุรกิจจัดนำเที่ยวค่ะ สำหรับผลประกอบการนะคะ ห้า ปีย้อนหลังค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ รายได้รวมนะคะ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ รายได้รวม ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้รวม สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้รวมเหลือ สองแสน บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวม สี่สิบหกจุดสาม ล้านบาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบแล้วกันเพราะว่าพอไปดูแล้วเนี่ยกำไรสุทธิแต่ละปีเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างปีหกห้าเนี่ยรายได้สี่สิบหกล้านแต่ว่าเขาแจ้งว่า กำไรของเขาเนี่ย
อืม
เจ็ดล้านเจ็ด
ค่ะ
ขณะที่ตามข่าวเขาบอกว่าเช่าบ้านเดือนละล้าน
อ่า
ปีหนึ่งก็สิบสองล้านแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออนี่เดี๋ยวต้องไปดูในส่วนของเรื่องเส้นทางการเงินแล้วก็เรื่องภาษีด้วยนะครับ